ทางนี่จัะทางเข่าเออนี่นี่นี่ทางเข่าอันว่าท่าแขกเหนือนี่พ่ออ่าโอ้ทางเข่าท่าแขกเหนือนี่ใช้ทางขับนี่แล้วนี่เข่านี่าใช้เนี้ป้ายมันอ่ะอเขาเตี้ยอี่าจะยันเี่มันมีโรถแลนยังเปี้ยวเตี้ยอี๋นี่โอ้ตัวนี้มัน ท่านท่าท่านอย่างนี้เ่เคยเถียงนังกะนี่เป็นทางเข่าบ้านของบ่าวบุญเพ่งเนาะบ้านหญ้าไหววัดสันเอาออกมาอดทางเลยพูดีทั้งบาตูนก็นแน่นอนแล้วพี่น้องไอ้ต่างเมืองต่างทิ่นต่างแข่งเลยวันนี้สีหามองรับมองนอนอ่ามองพักมองเศร้าแล้วบ้านนี้พี่น้องเอ้เนาะสีถามมู่ถามพวกแล้วบ้านนี้พูดีทั้ง่ายเงาได้ลมกับทั้ง อ่าบ Wasser, да าบุญจารวันโย่สบายดีเด้อบาบุญเด้อเจทินสบายดีเด้อสบายดีบ๊อบยองบ๊อต้นโดยโดยร้าเจ้าพันธุ์เจ้าเคยไปเยาวราแขกอ่บเคยแต่ผ่านๆบ่เคยนอนเลยบ่เคยนอนตื่นเต้อเด้บอบุนเด้แถวนี่น่โอ้ยเจ้าจคิดจะเช่ออะไรพังบ๊อบบ๊อบบุญครับรถแจ็คม่น่ะ เราบุกเคยมากให้รอบบัดดูนนะไปทางได้เลยเหรอตรงตรงไปโบหรือว่าไปที่ไหนเพื่อนจะไปทางอันะไรยังอันท่าพลังพูดได้โอ้ขึ้นไปทางนักกายพวกเวรบ่กพราะงั้นว่าก่อยกระแทมยุ้ยก่อยว่าจีเดียวจีตรงหรือเดียวใช่หมเดียวใช่ไหม ใช่ใช่ใช่พอเสร็ก็อยเลื่อใช่เลยคอยขี่ขั้นถ่าไปเลงวัวไกยังงงงอยู่นะวัวบนเลยเดียวคำเรี้ยกขวานั้นจะไปท่าพลังนะกกล์เฮียงที่จริงเป็นก็เคยไม้ได้จริงก็ชื่อหนุ่มปั้นเนื้อแต่เตอานั่นเมื่อนเราได้แตราคนมันลืมก็เป็นได้คือใช้หม่องหม่องพักหม่อเท่าขนาดไก่บ่เฮ้ยจังหวะจะท้ามันเป็น่วงแล้วเลยอย่ามูคู เคยผ่านเคยไปอีบเพอยากมดจ้างบอลลัมบ์บักมี่ลายอยู่บอลในบ้านพักแต่ว่าห้องก็อยากมันเถื่อคือว่าในบ้านพักบอลมันแพงก็มี่หรือบอลมันถือหลือกอลมันกัเอามองราคาถึอก็ได้เอาดีดีเอามองราคาแบบถึกพ่อพังกันแล้วบอลได้เอามันราคาที่นอนดีๆกับพอพอรับพอนอนกันแล้วมันมีบอลคอยกินในน้ำบอลนะแล้วอ่าบอลราคาพอพังรากาพ่อท่ดีนะ นาเด้อบอลในนาหอหอหอรักเมืองท่าแขกเด้อหอรักเมืองท่าแขกหอรักเมืองท่าฮอลรักเมืองแขกเด้อบอลสักสิ้นมุมในเด็คือบานนี่ถ้าผัามก้อนระลับแรกฮู้นฮ <part> ู้นอยู่ห <unlimited> ันแราคาเป็นนอ้อ่หันแล้วก็จูดทูบสามดอกเด้อเอ็ดบาทห้าห้าทูบเฉียเอบาท ใต้ใต้ต้นโพนั้นปัจจุมีตังอ่ามาลาอยู่ตังมาอีกนอนงางก็ได้เอาวเฮ้ยน้อเอาพอดีแหละอันอันว่าขาเขาออกมาหนีประบุญขาเขาออกมาหนีเขาเขาเขา,าสะเดียวซ้ายหรือเดียว,วขวาออกไปเนี่ยเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเด้อเดียวซ้ายอันคือเวียอะไรเออเดียวซ้ายเนี่ยมันยอ้ยอนย้อนกลับลงหน่อยนึงเนาะ ย้อนกลับแถวตสนามบอลรับบอลรับบอลนอนนั่นแหละโดยเขากินง่าง่ายแหละเออเพราะว่าบระตูนต้องถามบบุญเพราะว่าเราขึ้นมาทรงทั้งง่ายเราอันนั้ก็ได้สิทธถามบุญนว่าไปนอนม่องเก่าแนนไปนอนม่องที่ว่าทีมงานเอาไปนอนแหละไปยุฮันกับขาไซตรงเครื่องยุฮันกับซีฮาร์ปี้คนแรกบอสกินเก่าบ่น่ะ อินเก่าทิเก่าโอ้ยใครอยู่รอกฉันคำวอานั่นอ่ะเตาอยู่บอลรับบอลนอนบอลไปอยที่ดีลบอลกับเขากับน้ำแทบประยัที่จริงคนอยู่สระบุรผูเอบอกะชมเชยได้เอ้าไปไรหมองรบอลูจักใดหมองใดทีเนะ่คือเขาอยู่ตะวันโคง่บวยได้บ่ยเาเลยปสาะใเฮยเดินเดางหาหาหม่องผักหมงเช้าก่อนออบตติงส

ตามด้วยวเนี่ยขับรถก่อนก่อนเกียร์ฟัวรไว้ทีทางคนเกีดรเดี่ยวขัวรด้อมีทางคนกีดรเดี่ยวขัวรทึบางคนกีดเดี่ยวโัวโค์เอ,อ๊เออึบไล,ล่รอบกับมันพักแต่ว่าคือว่าแลวแต่ละหมองเนาะเออำเำยานะ<ต>มูวันไปบอลนบอลวิวทิวทัศนที่แค่มองเลยละบอลปลอดภัย เรียบเมืองแล้วเนาะแมนเรียบเมืองแต่แนนะว่าเดียวเหรอคอยน้ำกัดหาบนรักบนนอนก่อนบังเลขกโวยบังเลขกเลยมากนะบังเล็กนอนโอ้แม่ก็ใส่ก่อาขัางเล็กกันนั้น ส่วนบําเพองไปฮอนเลียงจันทร์เูหรอวะเลียงจันทร์ู <laughs> <laughs> นี่จักรที่เพนเบอร์นรี่ผมเมนเถอะเนาะผมเมนยังเยอะมองคิวรถมีนี่คิวรถมี ไปแล้วเม่ใหม่กัน้โดยอดทางเขาบ่าโสี่ทาโ้สทาีลานเฮ้ยพี่าอนแล้วีรลานตำรวจเธอเลยว่าเด้อ เนาะยานยังเนาะเอาบมมีคอมพิวตยเนี่มีอย่างบ่โอ้ยยานยังนะโอ่คิ่ะตายยานเนาะผมยันน้องเพองพิวเนาะจะถึงงานขึนเงือนไม้ด้ยงานึนเงือนไม้จะบอเนี่ยเอออทช่งนันบ่เออไ่าบเมีานยังถึงานงานแตงบ่โเมีอีกคำคำแบบชี่นะเบื่องร้นตตายบ่เมน xe sụt đầm mất đó dài đi gần mấy vật tay ôi để đây sẽ vào nhau rồi bỏ vào được thức bỏ tờ thoa đây mà muốn à. cài ไปเลยเพราะเรัตนเนาะเมนเมนเมนขวบมือทางยังยยังโยเป็นทางดินดินแดงตรงนี้คนกรีดคนกรีดหันเมนเมนนหันั่นเมนเนาะโดยแค่แต่ผลปรต กว่ากน่ก็วนเลยอันนี้นี่ผ่ากันวนยอยู่ใช่ไหมไปบนโต๊ะกระทูเดนองกระทูะทางคอนกรีตทางควนกจีใต้ตืบเลยหรือช่วในเมืองเลยแอ,อนหนาเนี่ยก็ตามั่าง ทางนี่จักทางเข่าเออนี่นี่นี่ทางเข่าอันว่าท่าแขกเหนือนี่บ่ออ๋อทางเข่าท่าแขกเหนือนี่ใช่ทางข่ายังไงนี่แล้วนี่เข่านี่ใช่เนี้ยไปมันเออเขาขับที่หุยอ่าจะยั่นเี่มันมีตันเลนยังเปียวกที่หุ่ยนี่โอ้ตัวนี้มันมันมันสิไปอันบุ้นบวยน่อแก้มกองบ่อมันคือเปียกที่เถินเฉพาะ่านี่เนาะเมนบ่เ่า รถกันหนึ่งรถกันหนึ่งก็เวนแล่นบัดนี่บวยากฝาไเรืกบเจ้าเจ้าบริวมู่วิพวกบริเคียดแก่นก่อนเรอวะเออเอาวิลรถบุวยเลยหยุดจ้อยแล้วนี่ใส่กเย็นเท่ัดนี้เย็นจะจ้อยบัดนี้ ตายต่ตรถคันหนึงกับเที่ยวทั้งในเด้บ้านนี่นี่บเพืพอนผักเพื่อนผักฟอนมีไซสขายีขายีเนาะเดีเห็นอันนึงันหนึ่งันเลยเนียเพื่อนผักสี่เปอ,อร์เซ็นต์ม่มีแห้ง้ค่วันนี้เซ็นนั่นเปรนเซ็นมอนเทิรหอ โ okay, okay, อกเคเคผู้เรื่องหันกิเห็นบ่เห็นบ่บ่บผ่านหาก็ผ่านชางอียังสักย่างนะมึงกินหนี่เรื่องมีคนราคาอะไรเนีเ่ยได้ใจลมีแหหนะ้าอยเห็นรถบะบุญเลยบนั <c oughs> บน <c oughs> บนี่มันริ่นอันอันอยู่อยู่ควดื้อใช่เฮ้ย

หเป็นเศษนนี้แหละต้นสินมเทอเป็นเศษนนี่บอสไก่ย่างมุนเป็นเส้นอยู่เนาะโอ้แต่ม้วนอะไอยู่นี่เนาะบ่ทางเก่ามากกัควายว่าควายว่าสิบุมีอย่างได้นี่ยนะเนาะคือว่าเปรี้ยวแต่เทะเดี๋ยวมองเสศษมาเทอคนอยู่นี่ใช่ไหมข้างแรกก็ดีนะเดี๋ยวเข้ามาหาล่อบึงเป็นเศ ปเลยีบไปเิ้ <ละ S 1> งเป๊แล้วขอบไปเลยเดยะะเเาะเนาวปิ้งเเป๊ะเบ้้านเ่นานะเนาะเฮ้ยตยเออว่าเพื่อนอาหารการกินเนาะว่าเจอเนาะดคอปิเบ้วมวลไปนับบาทนี่เอาปวดีหอดแกแล้ว่าบาดนี่ฮะ อุ่นใจแล้วบคนตายแล้วอ่นอนใจแล้วที่แรกขายานอยู่เมื่อกี้นี่ลายเลยเกียวจันเียวเนาแม่นมันเกียวงเียวเลยว่าปลอดภักัคือว่านแหละูกแล้วก็ยิงธงพรถามนี่เชียวจักไปเร่เราอ่ะการไม่หมนเอาเลยเนาะมากบววัวหินมีพันคนละจนอซแหน่ก็เรียก สามแยกแล้วก็เลี้ยวซ้ายนาะขี่ไปชุดทางปล่ะชุดเสร็จนี่เนาะโอนี่ต้องแนะนน้ำเหมนไปท้นไก่ดีเนาะขอชิชุดทางความเมื่อหนึ่งขอไปเสร็จไาวัน <c oughs> เอาเอาตามตามแล้ววะแล้วตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายเราและว <c oughs> โอชิเมนแล้วข้งาหงหน้าพันแล้วหวันแล้วเนี่ยแ <c oughs> ม่แม่เร็ว<อ><ม> ฮัลหลฮัลโหลอดมองซีดีโวใช่นี่แหละแนแมเรือรถได้เรถได้สะรถเขาจอดอยู่ใชเรถลากี่นเหัวแล้วมันเลยากแล้วากตากทเลยคาเตอร์พแล้วไม่พ่อามันเบิ้ง ไปปึ dı, Who, ha, ah, ah. ๊บใช่ขัวเฮ้ยใช่ใช่ใช่ปึ๊บมีแต่คอยสิเขางานนี่แหละบ่ดิง่เนาะงานนี้บานสิงเขาเป็นโยเขาเลยหนิอือโยเขาเลยเี่จีอือหึงานแข่งบ่บ่ก็ญาตินั่นเดียวกันดิคนตายคนตายอือการชก ไปเรื่อยจะนอดไปแดงก็เรียกัวเนอะเอ้าชื่อชื่ีตัวอ้ยกหัวหนึ่งเอาเลงเรียกคัวเนอะอันน้เขา,า,าเขาเรียกคัวไปมันจะไปเส้นแคบคล้องร้อยบาทเนีเ่ย Uki, อยู่พี uh, si like so uh, uh, ่เธอเคยอยู uh, um, ่แคมคลองเด้วยเซ็นในเมืองซื้อเรื่องเซ็นในเมืองอ่าในแคมคลองจะซื้อไปก็ได้เซ็นในเมืองเทอ่มัสยิดรดายก็ไดยไปเซ็นแมนแมนมองต้องเที่ยวมองเบ่นมองยังอยู่ในเมืองมันเป็นเซ็นในเมืองเหรอเนาะคนเที่ยววนบั่นวนบั่นอยู่ทำบุกเข่ามากกว่าบริขู่ได้ไหมแข่งวันฮ่อฮ่อชื่อขนมป้านเนี่ยทางป้านเยอะแยะนู้นนู้นเนาะเออ ไ้วู้เลยข้าบ้างกับบจักมีแล้วเบเนียคเราหารอ,หมอมตลาดตลาดนบนี่ออจะมอออกจากบ้านกบนับบริษล้านแดนไกลเลยดินเนมาหาประสบการณ<อ>์ใหม,ม่แต่ไปเยนหมนี่น้ำสู้กับมาหาบุบาบ,บุเทงต้อง,งเทงเมนอบยยังไฮยดิเอดหาแค่เลยบธนาคารนี่ ก็คือมีแต่ยันบัตรนี่อ้เน่อยนธนาคารก็ได้เลยว้าดูตูนี้ม่น่เออแคยุบดุงตัวมาค้กันเลยด้ยเฝาเฝ้าเงินให้เพิ่นนูนน้ออ๋อเห็นเไดเห็นแล้วไฟแรงนะเห็นแล้วเฮ้ยเออไฟแดงเรียกวเโอ้ในเมืองอยู่พี่จ้ะมัน มื่นเนี่ยต้องเอากระเป๋าออกไปเหรอไอ้นะเออเลยจะว่ากันมื่นกรบเป๋าเนี่ยมื่นกับว่าทางเก่าไปทางเก่าเนี่ยแล้วหากหากจำได้อยู่หัวยากดอกได้บอได้ร้อยได้อยขนาดขนาดท้ายหนูป้าไม่จำจำไม่ได้เออเถินน่ะเที่ยวนี่เที่อเดียวนึงแก้โอ้ยบอดูได้เดี๋ยวแล้เดี๋ยวเลาววะเนี่ยเนาะแต่เส้นเดี๋ยวขนเรียกว่าไปเลยนี่โอ้ย เียวเรียเรียวา่ไปก่อนวาี่เทาจะนี่นี่ใช่เอาใช่ก็ใช่โอเคพอฟังโค้งแล้วพี่น้องเลยหอดแล้วหอดแล้วเออหายหน่อยเนาะ นี่พี่น้องไลยฟังไทยพุ่นเอ้อนี่เนาะฟังต้มข่ามนะเป็นฟังไก่จังหวัดยังว่าบุญจังหวัดยังนครพนมบ่พุ่นน่ะโอ้แทะแขกนี่เนาะแข่งขมวนนี่ซีแซงขึ้นมากินอยูังไงเดี๋ยวหาห่องก่อนหาห่องได้ก่อนวะเนาะวะเากแวอันนี้พ่อชางเจ้าธนาวัดเช่นบ่โอ้นี่บ่ออันี่บ่จะทายนะเออสาธุเด้อเนาะสาธุพระคุณให้ดูดีมีเฮง ไปต้นเดียวมาต้นเดียวเช่าจะมาขอพรอบอลก็ได้เด้ออดให้อยู่ดีมีแหงอะไรออู่ไสมมืองนี้เป็นบ่ออยู่ไสมือมีบ่บังกืเยเลยบัดมาใช่ก็ยไปเรื่องแม่หมาหน่ใชอันี้คือวไปลากไป้ยยังไปพีองแมญ่นี่นะโมเมนตี่นีแม่องี่นะแม่คองเอันนี้ก็จะใช้กับมนน่ะ เายยที่หยมันมันเบิ้งหูวเจ้องขอ้อไม่ได้สองแสนหามันคือสองแสนปีนี้ขอลนจังหดเออไปการนนยิบเอ้ยลมาถามเบิ้งเนาะจางเป็ดได้เลยไอ้เชนเฮ้ยขึ้นมากปะปปถามมันในเคาน์เตอร์นะเคาน์เตอร์รถเค้องรถเด้อ หาทุกอย่าามีขอเปียกอีขเปียนะามลยาขเปียกิญาไปกบก้นมีปีกปลาจบแส่ากินเถอะโอ้เสด็ดีรถจักรอนี่สีไดดเเนาะขังรถจักรอ้เลยบอารถข้าใเดี๋ยวเไปไปถามมังกรไปมังไปถามังกรเอาหอดึงแล้วบุนเดอหอดแล้วบุนเลยโดยโดยโดขอบใจไดได้ดอด้เ กู้่ลโอเคตับใจเ้ยอ่าจ้าหอดแล้วบ้านเราช่างคือเดินเท่ห์ไปเปิดทีละเส้นด่ะไปก็ไปทำบ้างฮงองแฮมแม่คองยืนงงในโรงแรมแม่กองโอ้ยตายแล้วบาทนี่หมอนี่แน่นํำกันมากโอ้ยไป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  เมื่อกว่าจอดเตียงในกับไปเบิกได้ไปเอ๊บแคมป์ของเพียงเนาะมาเนาะด้ยอยู่อ่า <c oughs> ฟังตรงขามพุ่นับจะเป็นอ่าจังหวัดนครพนมหัวสัตว์ใช่ใช่เป็นอยู่อยู่บ่ใช่ด้บะ่ฮะฮะัลโหลสบายดีดีดีสบายดีเด้อ

Mitha vào trong nhà bay bong nga nó kay nãy tham chuẩn gửi lắm chứa nó bữa ăn bắn bay bữa ăn nó bữa ăn bắn bữa ăn bắn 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 nó, bắn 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 nó,

ข้างล่างนี่กว่าวย่างกินชูงนี่บ่จะทำราคาสองแสนห้าเน่ยมาต้องมุดยัดไปวะต้องตัวนี้แหละอันนี้มันหนึ่งหนึ่งชองเลยบ่เนี่ยฮะต้องสั้นชองพุ้นแถวล่างเนี้ยหนึ่งหนึ่งสั้นนี่บ่สาวสั้นนี่บ่ทสั้นสองสั้นสองบ่ที่กระเด็นต่างต่งนี่เนาะเนาะจะไไรทางที่ตามเด้อประธานป้องฉันเนี่ิ ประมดช่องเลยพี่น้องเลยเนยโอ้ขึ้นบรรลัยทั้งนี้นะเบิ่งแมนไม่หงุงิดทุกหงุดหไปดช่องกระไรที่ตงช่องยังเทัาบึงเป็ดใช่ดูขัวตรงช่องทางนี้โมเมนต์เขื่อน Thank you ช่องช่องชุนหานี่พี่ช่องชุนเจ็ดแต่ช่องช่องเจ็ดนี่บ่นนะพี่นะเออพี่บอติดโอ้ยตรงปุ๊ฮันโอ้ยพี่น้องบ่นลงเลม่ลมเลยเปิดกรเข้าไปว่าใส่ขมวกบังกำลังดหน่อยเนุ๊กบอคอยสอนห้องเพื่อนไล่ยยอยู่ดีนาะอยากได้ไว้ยู่เงินได้ทั้งนั้น เอาค่ด้วยเลยอ๋<ฟ>อเพื่อเปิดไฟไปแล้วเนาะป๊อกห่อเพินกะเจอเป็นเตรียมไม่ได้บ่นจะโอ้เออสองเซนห้าโอเคตักเนาะถือว่าอันนี้ยูพี่น้องเลย,โอ,เยโอ้ยยูเนาะพอผักพอเซาสมราคาอยู่ดอกเอาเตียงคู่น้อน้ำกันสองอคนเนาะ ปุรีละพี่น้องเลยว่างเครื่องว่างคลองแล้วทั้งบมตูนกับซีเจ้งทางเอฟซีนำเนาะมีแนวอยู่โดยโดย,ดยมาบาทนี้พี่น้องเลยฮอด้องฮอดโอเป็นทีเรียบร้อยได้บอลผักบอลเซาเนาะอ้าปุรีทั้ง,าางบมตูนและบอลยาวเนาะกับจัง,ง,นง,ง,นงหน่หอยพี่น้องเพื่อนกับซีไมหฮานะอ้าวขึ้นมาสามคนแหละลุงเฮาไปทั้งใดวัดสันเนาะกับคือจังซี่พี่น้องเลยทั้งโอ้คือล้ำ ยามัานดอกวะเนี่ยกับตัวจริงเขามันกันหน้าแดะปันมากว่าอยู่เดียวโก้มันนี่หา <Wow. S 2> อแต,ตกแดดตากลมอะได้รๆสกักยามันขอให้อยู่ดีมีแห้งก็พอแหละอ่าพูดีลตั้งดุ้งเดิมกอ่าแล้วลืมเครื่องลืมของนี่แหละลืมอ่าสังเราอ่าเราฝากครอบครัวมาบอกนะลืมลืมยาเฉยบอกก็ลืมของสำคัญเพิ่นอ่าของของสำคัญเพิ่นอ่าแล้ววันนี้ทั้งดุงด้งเลยก็ได้กลับ กับก้อนว่าสัตว์เนาะทางมตุนก็ได้เอาอ,อยู่กับพ่อเนาสองคนอยู่พี่แหละท่าแขกพี่น้องเลยกัจากพองพักไป,นกปในกาปกกยพันได้กับทางบ้านเบาบุญเฮงเนะะาะกลมาหอดห่องมาหอดหอเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ,ะได้บอลรับบอนอนแล้วพี่น้องเลยเป็นเป็นหนึ่งสองแสนฮคนหนึ่งแสนสักหพันเนาะทั้งเดกเลยอเอา โตใจอืมเอานั่นนั่นวะเออกะซ้ำกันนั่นแหละเอาพี่น้องไงทั้งบทุนโดยเพื่อนกันใจเอาเนาะกะอย่งไดรกะฝากพี่ภรรน้องเนาะรอติดตามเราเบิ่งเราชมน้ำกันพี่น้องไงทั้งบทุนกะอ่าอยู่ท่าแขกเพื่ออะไรก็เบาเงามีเตาปูนอ่าเตรียมพร้อมนะกะแม่นสิได้เข้าไปซอยแล้วอยู่ทั้งบ่าวบุญเฮงเรากะว่าสิเฮ็ดกอกระเทิบออกมาเห็ดเทียนคั่ว พอได้หนึ่งเกลืหนึ่งน้ำพอได้เฮ็ดกิ้นเราอะ่ะใช่คัะพอได้จับปายซอยกันและเบือนเนาะคือเคล็ดลนะผ่านมาเนี่ยพี่น้องลกลยซอยกันแมนเอาจังใดกับทั้งโมาตูนกับสิได้ขอล่ำลาและขอจบคลิปไว้เพียงสำเนียก่อนหาะอำนาจอำนาจพักพรก่อนบาทเนี่ยเนาะจังใดกับขอบบุญขอบคุณหลายเดอ้อพี่น้องเดอ้อผู้ใหญ่ใจดีเอ็ดีเบิร์ตถูกทานที่เข้ามาเป็นกำลังแคร่งใจและเบิ่งคลิปโดยบุคคลโฆษณาเนานะ สำหรับคลิปนี้บอตูนและบอยาโอโโตลำลาแล้วพี่น้องเจอกันคลิปหน้าบืดแจ้งหูแจ้งตาจังว่ากันเนาะสบายดีเดอ้อพี่น้องเดอ้อป่ะผ่านนี่ำนำ<ข>อาบน้ำเจ้า